สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง Pentacles Star นะคะ ก็วันนี้นะคะเป็นคลิปชาวราศีพิจิกคนโสดนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปลายเดือนนะคะ ช่วง New Moon ถึงเดือนมีนาคมนะคะ มาดูกันว่า New Moon ที่จะถึงเนี้ยจะมีอะไรเริ่มต้นใหม่กันบ้างนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกคนโสดเนาะ มาอัปเดตพลังงานกันเลยดีกว่านะคะ New Moon เนี้ยจะเป็น New Moon ที่ดีๆนะคะ ของทุกๆราศีเลยจริงๆแล้ว แล้วก็ วันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะคะ กุมภาพันธ์ที่จะถึงเนี้ยเป็นช่วงที่ดาวอังคารเดินตรงแล้วนะคะ direct แล้ว เพราะฉะนั้นอะอะไรที่คุณรู้สึกเอื่อยๆก่อนหน้านี้มันก็จะมีการเดินหน้านะคะมากขึ้นนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากไปทำงาน มันเป็น energy ของดาวอังคารนะคะ หรือความรักความสัมพันธ์ไม่ค่อยเดินหน้านะคะ ก็เพราะว่ามันมีอิทธิพลของ ดาวอังคารที่ถอยหลังเป็นเรื่องของการ active นะคะ เป็นแบบ ดาวอังคารเป็นเรื่องของ energy การ active ของเราทุกคนนะคะ ถ้าเวลาเดินเดินถอยหลังมันก็จะทำให้เราไม่ค่อยอยากจะทำอะไร แต่ถ้าเดินหน้าแล้วเนี่ย อะไรมันก็จะ move forward นะคะ ไปข้างหน้า มาดูกันเลยดีกว่าว่าพลังงานของชาวราศีพิจิกความรักนะคะ ของคนโสด เป็นอย่างไรกันบ้างในช่วง ปลายเดือนกุมภานะคะ New Moon การเริ่มต้นใหม่จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ของชาวราศีพิจิกมาดูกันเลยค่ะ โอ้ จะมีการสื่อสารติดต่อมานะคะ จะมีการ move forward จริงๆนะคะ แปดไม้เท้า ว้าว สิบเหรียญ ไพ่ดีจังเลยนะคะ ไพ่ดีมากเลยสำหรับ ว้าว หนึ่งเหรียญอะไรก่อน ราศีพิจิกค่ะ ธาตุน้ำของเรา Hanged Man หลังจากที่รอคอยมานานนะคะ คุณนะคะกำลังจะได้สิ่งที่รอคอยแล้ว The Lover มีเข้ามาให้เลือก ว้าวว้าวว้าว แต่สามดาบมาทำไมก่อน เดี๋ยวผู้อ่านจะ clarify นะคะ อาจจะเป็นคนรักเก่านะคะ สามเหรียญ โอเค Nine of Pentacles นะคะ อัศวินเหรียญ สี่เหรียญนะคะ โอ้ Queen of Swords นะคะ ราชินีดาบ และไพ่ในไม่ช้านี้ให้ปล่อยวาง something นะคะ ไพ่อยากจะบอกให้คุณปล่อยวาง โอเค มาดูกันเลยนะคะสำหรับ ชาวราศีพิจิก ผู้อ่านบอกเลยว่าคนโสดที่โสดมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แล้วยังไม่มีใครคุณจะมีการสื่อสารนะคะ ติดต่อเข้ามาจาก ใครบางคนอาจจะมาจากทางโลกโซเชียลนะคะ ที่คุณเล่นอยู่นะคะ ก็เป็นไปได้นะคะ จะมีการติดต่อเข้ามาและคนคนนั้นอาจจะเป็นเคสของคนที่ จบกับคุณไปแล้วเข้ามาก็เป็นไปได้ แต่อย่าเพิ่งโวยวาย ถ้าใครไม่อยากได้คนที่จบไปแล้วคนเก่าของคุณนะคะ เขาอาจจะเป็นพลังงานของคนคนใหม่นะคะ ในที่นี้อาจจะมีพลังงานมากกว่าสองคน เพราะว่า The Lover ขึ้นนะคะ พลังงานผู้อ่านบอกเลยว่ามีทั้งคนเก่าและมีทั้งคนใหม่นะคะ เพราะว่าไพ่มันออกมาเป็นแบบนั้นนะคะ พลังงานสามดาบในที่นี้อ่ะอาจจะเป็นคนที่ เอ่อเคยทำให้คุณรู้สึกแย่มาก่อนนะคะ แล้วเขาอะเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง แต่ขอให้คุณพิจารณา ถ้าเขาเข้ามาแล้วไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นนะคะ ชาวราศีพิจิก ให้คุณลืมไปเลยนะคะ พลังงานนั้น เอาพลังงานใหม่ดีกว่า เพราะ พลังงานใหม่ที่จะเข้ามาผู้อ่านบอกเลยว่าจะเป็นพลังงานที่คุณจะไปต่อกับเขาอย่างมั่นคงอะแบบดีมากอะอาจจะแบบไปต่อถึงขั้นสร้าง Family แต่งงาน commitment ได้เลยนะคะ เพราะว่าสิบเหรียญขึ้นคุณจะเอาอะไรอีกเนาะ สิบเหรียญขึ้นนี่เป็นไพ่ที่ดีมากนะคะ พิจิกคะ แล้วก็หนึ่งเหรียญก็มา โอ้ย อะไรที่คุณขอไว้นะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาแล้วหล่นลงมาจากฟากฟ้าให้คุณเลยนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องเงินทอง เงินอาจจะได้แบบฟลุกนะคะ ถูกหวยรวยเบอร์ ถูกรางวัลที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่ แต่อย่างน้อยก็ขอให้ได้ถูกเนาะ หรือว่าเงินโบนัส เงินปันผล เงินมรดก เงินใดๆก็แล้วแต่ เงินจากคนที่รัก เงินจาก คนที่จะเข้ามามอบความรักให้กับคุณนะคะ ได้ทุกอย่างเลยนะคะ อาจจะมีกิฟต์ของขวัญอะไรมามอบให้ ขอให้คุณลองสังเกตนะคะ New Moon นี้นะคะ วันที่ ยี่สิบแปด เป็นต้นไปนะคะ อะไรมันจะเริ่มดีขึ้นถึงแม้ว่า เดือนมีนาจะมีพลังงานดาวศุกร์ถอยหลัง ดาวศุกร์มันเป็นเรื่องความรักการเงินนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะดาวพุธอีก แต่ยังไงก็แล้วแต่ energy ตอนนี้อังคารเดินหน้า ผู้อ่านเชื่อเหลือเกินว่ามันจะนำพาให้เราแบบเดินหน้าไปได้นะคะ ถึงแม้ว่า จะมีดาวพุธถอยหลังในเดือนหน้าและดาวศุกร์นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตอีกทีนึง แต่ณตอนนี้เปิดหน้าไพ่ของชาวราศีพิจิก พิจิก คนโสด คุณมีสิทธิ์ที่จะมีคนเข้ามานะคะ แล้วเป็นข่าวดี ข่าวดีที่จะเข้ามาเนี่ยเป็นข่าวดีที่คุณน่ะรอคอยอยู่แล้วนะคะ แปดไม้เท้า สิบเหรียญ หนึ่งเหรียญ ผู้อ่านบอกเลยว่าเขาคนนี้ที่จะเข้ามาจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะสร้างครอบครัวและคอมมิตเมนต์กับคุณได้ในระยะก่อนหน้านี้คุณอาจจะรอคอยมานานนะคะ Hangman เห็นไหมคะ รอคอยมานานมากนะคะสำหรับคนที่โสดมานานแล้วแบบขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์โอ๊ยเมื่อไหร่จะมานะคะ รอโอกาสรอแล้วรอเล่านะคะสี่เหรียญก็มา รอแล้วรอเล่าเขาก็แบบโอ๊ยไม่มาสักทีคนที่ใช่เมื่อไหร่จะมามาแล้ว The Lover แล้วมาทีก็มาแบบพลังงานสองพลังงานด้วยนะคะมีความเป็นคู่แท้นะคะในตัวเลือกสองของคุณเนี่ยมีพลังงานคู่แท้นะคะคนคนนึงอาจจะเป็นพลังงานที่ชัดเจนนะคะเข้ามาแล้วคุณจะรู้สึกได้ว่าเขาชัดเจนตั้งแต่ต้นแต่อีกพลังงานหนึ่งถ้าเป็นคนเก่าอย่างที่ผู้อ่านบอกนะคะก็ต้องลองสังเกตดีๆนะคะว่าเขาอะพ่วงใครมาด้วยหรือเปล่าและเขาได้เลิกกับคนที่เขาไปเกี่ยวดองด้วยอะหรือยังนะคะพลังงานคนเก่าได้ด้วยหรือว่าใครไม่มีคนเก่าก็อาจจะเป็นอีกพลังงานหนึ่งที่คุณอาจจะต้องดูดีๆเพราะเขาอาจจะเป็นพลังงานเงียบๆนะคะพลังงานชาวธาตุดินเนาะอัศวินเหรียญนะคะอัศวินเหรียญคนนี้คุณอาจจะต้องระวังนิดนึงว่าเขาอาจจะเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยพูดนะคะไม่ค่อยแสดงออกก็ต้องดูว่าเขาว่าเข้ามาแล้วเขา เขาชัดเจนกับคุณแค่ไหนนะคะต้องลองศึกษาต้องลองพูดคุยให้เยอะนะคะโดยเฉพาะถ้ามาทางโลกโซเชียลก็ขอให้คุณแบบลองศึกษาเปิดใจให้เยอะว่าเออคุยกันแล้วเข้ากันได้ไหมหรือยังไงหรือถ้าเจอในชีวิตจริงก็ต้องลองไปออกเดทนะคะไปลองออกเดทลองศึกษาไม่ต้องรีบนะคะดูว่าเขาแบบโสดจริงไหมนะคะ จริงใจกับคุณแค่ไหนมีเมียซ่อนไว้หรือเปล่านี่อันนี้สำคัญนะคะพลังงานคนเก่านะคะของคุณก็อาจจะเป็นชาวธาตุดินก็ได้หรือชาวธาตุลมนะคะ ธาตุลมก็ได้แก่มิถุนตุลกุมเนาะธาตุดินก็คือ <laughs> มกรนะคะพฤษภแล้วก็กันเนาะอาจจะแบบว่าเคยเป็นคนเก่าๆของคุณหรือคนคุยเก่าใดๆเลยก็แล้วแต่หรือ ถ้าไม่ใช่ทั้งคนคุยเก่าหรืออย่างที่บอกก็จะเป็นคนใหม่นะคะที่จะเข้ามาแต่พลังงานต้องตรวจดูดีๆนะคะว่าเขาว่าซ่อนใครเอาไว้หรือเปล่าเพราะว่าสามดาบมันขึ้นนะคะผู้อ่านก็อยากจะให้ระวังนิดนึงแต่ใดๆเลยก็แล้วแต่คนที่จะเข้ามาอีกพลังงานหนึ่งอย่างที่บอกมีความเป็นชาวธาตุดินสูงธาตุไฟก็ได้นะคะธาตุลมก็ได้เพราะว่า มีคิงถือดาบเข้ามานะคะเขาเข้ามาพลังงานเนี้ยผู้อ่านคิดว่ามีความชัดเจนคนคนนี้นะคะถ้าจะจีบก็จะแสดงตัวชัดเจนว่าอยากจะจีบคุณนะคะอยากจะมอบความรักให้แก่คุณนะคะหลังจากที่คุณรอมานานนะคะคุณอาจจะเครียดมานานนะคะโสดมาสักระยะหนึ่งแล้วไม่อยากได้ความรักใดๆแต่ผู้อ่านเชื่อเหลือเกินว่าให้คุณปล่อยวางและเปิดใจอย่างที่ไพ่บอกถ้าคุณปล่อยวางนะคะคุณ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะเปิดใจคุณจะเจอความรักที่ดีเพราะว่าหนึ่งไม้มาแล้วก่อนหน้านี้คุณอาจจะรู้สึกเครียด แต่ตอนนี้ถามว่าคุณจะเครียดไหมถ้ามีสองคนมาให้เลือกไพ่ในอนาคตคุณก็อาจจะเครียดแต่เครียดจากการที่คุณเลือกไม่ถูกมากกว่าว่าคุณจะเลือกใครเพราะว่า The Lover น่ะมันเป็นพลังงาน ที่ทำให้คุณต้องเลือกด้วย แล้วก็เป็นพลังงาน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีมากกว่าสองและเป็นพลังงานเนื้อคู่ได้นะคะผู้อ่านเชื่อเหลือเกินว่าคุณอาจจะเครียดว่าคุณจะเลือกไม่ถูกมากกว่าว่าคุณจะเลือกใครเพราะถ้าคุณยังไม่ลืมคนเก่าในรายที่ยังไม่ลืมคนเก่าคุณก็อาจจะรู้สึกว่าทำยังไงดีแล้วคนใหม่ก็ดีจังฉันจะเอายังไงดีน่าจะเป็นความเครียดแบบนี้มากกว่าที่ผู้อ่านมองดูจากหน้าไพ่แต่อย่างที่บอกว่า ถ้าเขาเข้ามาแล้วขอให้คุณศึกษาดีๆนะคะเพราะว่าเป็นพลังงานของคนที่จะนำพาความมั่นคงมาสู่ชีวิตคุณนะเพราะว่ามีหนึ่งเหรียญสิบเหรียญเข้ามาเนี่ย รวมแล้วก็หนึ่งหนึ่งเห็นไหมคะเลขนางฟ้าเลขแห่งความโชคดีเพราะฉะนั้นผู้อ่านเชื่อเหลือเกินว่า หนึ่งในเนี้ยจะเป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะแล้วก็จะนำพาความมั่นคงมาให้คุณนะคะแล้วก็เข้ามาทางไหนก็อย่างที่บอกการงานได้ ทางโซเชียลมีเดียสูงนะคะการเดินทางน้อยแต่ว่าการทำงานกับโซเชียลมีเดียเนี่ยมีสิทธิ์ที่คุณจะเจอเขาเขาอาจจะทักคุณมาใน Facebook Messenger Instagram ไลน์ WhatsApp หรือแม้กระทั่ง เข้าแอปเดตนะคะคุณก็สามารถเจอเขาได้เขาอาจจะแบบเข้ามาแล้วอะสร้างความชัดเจนนะคะ ไม่มีพลังงานของชาวต่างชาติเท่าไหร่แต่ก็เป็นชาวต่างชาติได้นะคะแต่เป็นคนไทยด้วยกันเนี่ยก็อย่างที่บอกเขาอาจจะเป็นคนที่โปรไฟล์ดีเลยแหละคนนี้นะคะแล้วก็ถูกใจคุณตั้งแต่ first sight แรกเห็นเลยในรูปโปรไฟล์เขาถ้าคุณเข้าไปในแอปเดตแล้วก็อายุอาจจะไม่ห่างกันมากนะคะค่อนข้างไล่เลี่ยกันนะคะแล้วโปรไฟล์ดีฐานะการงานแบบดูดีเลยแหละมั่นคงนะคะเพราะฉะนั้นน่ะก็ให้คุณแบบศึกษาดูดีๆนะคะเข้าไปคุยแล้วก็ทำความรู้จักถ้าเขามาจากทางโลกโซเชียลนะคะไม่ต้องรีบร้อนแล้วก็ค่อยนัดเจอในชีวิตจริงในโลกโซเชียลไม่นับคุณต้องไปเจอในชีวิตจริงแล้วก็ดูว่าหลังจากไปพบนะคะ Coffee Date หรือจะกินข้าวเดทหรือไปเที่ยวไปดูหนังเขาเป็นยังไงนะคะหลังจากเดทสองเดทสามไปแล้วเป็นยังไงไม่ต้องรีบร้อนแล้วก็ลองดูว่าใครนะคะ ให้คุณนะคะปฏิบัติกับคุณโดยการแบบให้คุณก่อนอะ ไม่ได้แบบมาเอาเปรียบหรือเห็นแก่ตัวกับคุณน่ะก็ให้คีปไว้ได้นะคะสำหรับคนคนนั้นเนาะอ่าโอเคนะคะอันนี้ก็จะเป็นพลังงานโดยรวมเนาะของชาวราศีพิจิกในช่วง New Moon วันที่ ยี่สิบแปด ถึงมีนาคมต้นมีนาที่จะถึงนี้นะคะก็เป็นภาพรวมนะคะขอให้เปิดใจรับเพราะไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครถ้าใครสนใจก็แอดไลน์เข้ามาได้ผู้อ่านยินดีนะคะปรึกษาหรือว่าจะดูส่วนตัวก็ลองแอดไลน์เข้ามา แล้วก็ขอให้เปิดใจนะคะไม่ต้องเครียดนะคะค่อยๆตัดสินใจไปนะคะชาวราศีพิจิกสำหรับคนที่โสดมานานแล้วเนาะเพราะว่าหรือโสดมาสักพักคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณ ไม่ได้แบบมีความรักมาสักระยะพักระยะหนึ่งแล้วอะแล้วกับการที่จะต้องมานั่งดูว่าใครเป็นยังไงมันอาจจะ มันอาจจะทำให้คุณเครียดนะคะ บางคนเนี่ยมีมากก็เครียดนะ ไม่มีเลยก็เครียดใช่ไหมคะ บางทีมันไม่ balance เนาะอ่ะยังไงก็แล้วแต่ผู้อ่านเป็นกำลังใจให้ มาดูไพ่นางฟ้ากันดีกว่าว่าอยากจะ confirm และบอกอะไร แนะนำอะไรกับชาวราศีพิจิกในช่วง New Moon นะคะ ปลายเดือนกุมภาถึงต้นเดือนมีนาคมนี้ที่จะถึงกันบ้างนะคะ ดูซิ In the near future มาแล้ว ไม่นานเกินรอนะคะ พลังงานผู้อ่านคิดว่า หนึ่งเดือนขึ้นไปใน year ในปีนี้แหละ ถ้าหนึ่งเดือนขึ้นไปนี้มีคนที่เข้ามาคุยกับคุณแล้ว คุณได้ออกเดทได้สานสัมพันธ์กับเขา คุณกับเขาน่าจะไปต่อกันได้ยาวๆเลยนะคะ น่าจะไปต่อกันได้ยาวๆ และมีสิทธิ์ที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องความรักที่คุณรอคอยนะคะ ผู้อ่านเป็นกำลังใจให้จริงๆกับชาวราศีพิจิก ขอให้คุณพบเจอแต่ความรักที่สมหวังนะคะ สวัสดีค่ะ